สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปิดอันนี้กันนะครับ ใช้ เจ็ดจุดห้า พันล้านนะ ก็ต้องใช้เงินนี่ครับ โลกแฟนตาซี เดี๋ยวพาไปโลกแฟนตาซีก่อนนะ ก่อนจะไปโลกแฟนตาซีเราก็ต้องใช้ทองนะครับ เพื่อ เอ้ย ไม่ต้องใช้ดิ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันยิงเป็นโลกแฟนตาซีได้เลยเนาะ ครับ พอเราฟาร์มทองมาเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ขึ้นไปโลกแฟนตาซีเลย พอโลกแฟนตาซีปุ๊บเราก็จะไปฟาร์มเงินแฟนตาซีตรงนี้ เพื่อที่จะมาเปิดตรงนี้ไปเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเราจะต้องไปเมืองไหนที่จะได้เงินเยอะสุดเนาะเราก็มาให้ปืนใหญ่ยิงเรากันก่อนเตรียมพร้อมระวัง ไปนะครับ บึ๋งเอาละครับ เรามาถึงโลกแฟนตาซีปุ๊บเนี่ยก็จะมีที่ให้เรานะนี่ฮะก็จะต้องฟาร์มเงินตรงนี้เนาะไปได้เท่าไหร่นะ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านใช่ปะนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าจะไปเมืองไหนนะ ซึ่งแต่ละเมืองเนี่ย สมมติอันนี้ยังยังไม่เปิดใช่ปะเปิดยังอ้าวเปิดแล้วนี่ว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันใช้เพชรซื้อปะอ๋อ อันนี้คือยังไม่เปิด นี่ไง ใช้หกสิบหกล้านแฟนตาซี Hell Island นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะว่าจะไปฟาร์มที่ไหนเนาะ ซึ่งแต่ละที่เนี่ย ก็ได้เงินเยอะทั้งนั้นเลยเนาะได้เงินเยอะทั้งนั้น ยิ่งสูงยิ่งได้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แปดสิบแปดนะครับ ก็ไปที่ Hell ก็ได้นะ ที่ Hell น่าจะตอนนี้ใช้หกสิบหกอ่ะ เดี๋ยวผมไปไปฟาร์มที่ Hell ให้ดูนะครับ นี่นะ นี่ครับ มีกล้องใหญ่ครับ โอ้แป๊บเดียวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวติดไปครับ แป๊บเดียวเราก็มีร้อยห้าสิบล้านแล้วนะแป๊บเดียวฮะ เราจะเริ่มจากอะไรนะ เราจะเริ่มจากดัน Ancient ก็ได้ ก็ตีมาเรื่อยๆ พอเงินพอปุ๊บก็มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มาเรื่อยๆ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปที่ Heaven Island ฮะ ไปฮะร้อยห้าสิบล้านนะครับกระชืบนะ นี่นะ ตรงนี้ใช้เท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับ แป๊บเดียวก็น่าจะได้นะ ก็ตีไปครับ บัม บัมเข้าไปนะ มีเท่าไหร่ละสี่ร้อยแล้วนะ บัมเข้าไปดิ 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 ข้างในน่าจะเป็นแบบอะไรนะ มาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ข้างในน่าจะได้เยอะ เยอะขึ้นนะครับ ไปดูกัน หนึ่งทีนะครับ ตีนานนิดนึงนะ เพราะผมไม่ได้โหดอะไรมากนะ ซื้อมาจากผู้เล่นทั้งนั้นเลย ตัวนี้ซื้อมาสอง สองสามล้านได้นะครับ ใช้เพชรซื้อมา โอ้ย พอตีปุ๊บเราได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ สามกว่าล้าน Empyrean Fox เออ เน้น เน้นสวยนะ อุ้ย ได้เพชรหกหมื่น ได้เพชรหกหมื่นจริงเหรอ ได้ทุกกล่องเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะ พอตีเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ได้ทุกกล่องครับ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นรางวัลอะไรไม่รู้นะ นะครับ นี่นะ เราต้องการเท่าไหร่นะ หลักพันล้านใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัด จะตัดไปเลยแล้วกันนะครับ กดไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยแต่จริงๆก็ใกล้ครบแล้วนะครับเนี่ย นี่ไง ครบแล้วนะนะ เอ้ย ครบแล้วนะครับ ไม่ใช่นะนะ นี่นะครับ แปดพันห้าร้อยล้านนะ เมื่อกี้ใช้เจ็ด เจ็ดพันห้าร้อยล้าน น่าจะครบแล้วนะครับ อ้าว พอแล้ว น่าจะเปิดได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเอ่อ Tech World ได้นะ ไป ไปดูกันครับ ผมจะวาร์ปไปเลยนะครับ ผมที่ผมซื้อวาร์ปไว้ก็มีที่ตรงนี้ใช่ไหม Desert ก็ได้นะครับ ซื้อวาร์ปไว้ก็สะดวกสบายนะ นี่ อ่ะ ถึงตรงนี้พอดีครับ เจ็ดจุดห้า พันล้าน ก็จะปลดล็อกไป Tech World นะ ซึ่งมันก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย มี Spawn World นะครับ มี Fantasy World มี Tech World นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ Tech World ก็สุดแล้ว แต่ก็มีอะไรให้ทำอยู่เรื่อยๆนะ อ่ะ เราก็ตีอันนี้ครับ โอ้โห ถ้าจะตีนานเหมือนกันนะ อันนี้นะ อ๋อ โอเค อันนี้ก็ตีแล้วได้ coin ของ Tech World นะครับ ตีแล้วก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวก็จะตีไปเรื่อยๆนะ เอาละครับ ผมก็ตีกล่องมานานมากทุกคน มันไม่แตกหรอก เพราะว่าตัวผมมัน มัน มันอะไรนะ มันยังไม่แรงพอนะ มันนานมาก แต่ก็ได้มาสองล้านแปดแสน อะไรนะ เขาเรียกเป็นอะไรเนี่ย เป็นรูปเนี่ยนะ เป็นเทคนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูโลกของ Tech World กันเลย บูม นะ มันก็จะยิงออกไปนะครับ นี่ มาแล้วนะ พอเรามาที่ Tech World ปุ๊บเนี่ย แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะ แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ เพื่อแบบฟาร์มแบบสนุกๆนะ พอเรามีเงินเยอะๆ เราก็มาซื้อไข่โหดๆตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไข่โหดๆเนี่ยเรามาซื้อกันคลิปหน้า แต่คลิปเนี้ยเดี๋ยวจะพาเปิด เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เปิด เปิดตรงนี้ไปเรื่อยๆ อ่า ห้าหมื่น เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันขึ้นอะไรไม่รู้ครับ ไปฮะ ไปฮะ อ๋อ มันขึ้นให้เราแบบว่าเราสามารถซื้อ ซื้อไข่ได้นะ ในงบที่เรามี อยากให้เราไปซื้อนะ โอ้ยตรงนี้ใช้หกแสนนะครับ ปึ๊บ ใช้ไปครับ ถึงที่สุดแล้วตรงนู้นใช้อะไรนะเจ็ดล้านเลยเหรอ โอ้โห ตรงนี้ใช้สิบเอ็ดล้านนะครับ เราก็จะเข้าไป ไปเปิดในนี้ได้ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เยอะมากเนาะ ถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆก็ก็แป๊บเดียวก็คงจะเปิดได้หมด หรืออาจจะไม่แป๊บนะ ใช้เวลานิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากบอททิ้งไว้ฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มเทคเวิร์ไว้ยาวๆนะ ผมก็แนะนำว่าให้ไปไอ้กล่อง กล่องที่ผมตีเมื่อกี้นะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาเดินไง ตรงนั้นเราก็แบบทิ้งไว้ได้ยาวๆเลยอะเดี๋ยวเงินมันก็เพิ่มขึ้นมาเองอะเนาะ อันนี้เราก็พามาให้ดูคร่าวๆนะทุกคนนะ ซึ่งมาฟาร์มตรงนี้มันต้องเดินเก็บไง นะ ซึ่งไปไปฟาร์มอีกกล่องใหญ่ๆที่เราฟาร์มเมื่อกี้น่าจะดีกว่านะครับ แบบเปิดทิ้งไว้เลยเนาะแล้วก็มาไล่ซื้อเปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ ก็ ก็หมดแล้วฮะ แล้วเราก็เก็บเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็มาเปิดไข่ตรงนี้นะครับ เพื่อหาตัวโหดๆกันต่อไปนะ แต่หาตัวโหดเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ทุกคนนะ จะได้มาพบกับผมอีกนะครับ หรืออยากดูอะไรแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ